หุ้นเฮฮามาแล้วจ้า อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ้า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาครับกับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะฮะแล้วก็5หุ้นดังประจำสัปดาห์ครับคุณผู้ชมครับโอ้สัปดาห์นี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันวิ่งกระจุยกระจายเลยไปแตะ 1,600 ครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าท้ายที่สุดก็เสียท่าหน่อยนึงนะเพราะว่าวันศุกร์ครับก็ปิดไปต่ำกว่า 1,600 ฮะแต่ว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอะไรครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันก็ยังยืนเหนือ 1,590 จุดได้นั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะพูดถึงภาพรวมของตลาดหุ้นไทยที่มันวิ่งปี๊ดอย่างนี้นะก็เปรียบเสมือนฟุตบอลครับคุณผู้ชมครับ วิ่งเหมือนกันครับคุณผู้ชมในสนามวิ่งกันคนบอกเอามาเทียบกันได้อย่างไรอ้าวแต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับก็คือมันวิ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครดูบอลดูกันป่ะซูซูกิครับเราก็จะเห็นได้ฮะว่าพระเอกโอ้โห ของประเทศไทยนักบอลของประเทศไทยถือว่าเป็นพระเอกตัวจริงกันจริงๆเลยนะคุณผู้ชมนะวันนี้รายการเรามีมา นักฟุตบอลที่หล่อที่สุดในประเทศไทยขอต้อนรับคุณชาลี เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บ้าฉันเรียกชาลีแชปปุย เองอะชาลีแชปปินคนละคนกัน
สวัสดี
สวัสดีเอายังนั่งอีกชาลีไม่ผมเชิญชาลีแชปปุยมา
ไม่ว่างมาแทน
จริงเหรอ
เหมือนกัน
โอ้โหแหมด้านด้านเราอะ เอาคุณผู้ชม มันให้ผมเล่นแบบนี้ก็ให้มันเล่นไป
พระเอกเหมือนกันไง
พระเอกอะไร
ระดับโลก
อ๋อพระเอกระดับโลก
ระดับโลกเลย
โลกไหน
โลกหน้า
คือไปอยู่บนสวรรค์แล้ว แหมที่ลงมานี่คืออะไรหุ้นมันวิ่งขึ้นไปแทงตูดแล้วก็ลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องรีบลงมา
เอาล่ะ
มาทั้งทีต้องเล่นมายากลหน่อย
เอา มาทั้งทีต้องเล่นเดี๋ยวต้อง
มายากล เปลี่ยนหน้า
มายากลเปลี่ยนหน้า
ใช่เลยพร้อมยัง
พร้อมยังพร้อม
หน้า ด้านหน้านี่เปลี่ยนหน้า หน้าหลังหรือจะเอาหน้าหนึ่งหรือหน้าสอง
เดี๋ยว เปลี่ยนหน้าอย่างนี้เลยเหรอหน้าเสือพิมพ์ขอเปลี่ยนหน้าได้ไหมหน้าด้านอย่างแกเนี่ยไอ้บ้าแพงจริงๆเลย
ต้องมีความรู้ไงต้องเปลี่ยนหน้า
โอ้เอาคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆดาราระดับโลกมาเลยนะเนี่ยเป็นหลายโรคครับคุณผู้ชมครับเบาหวานความดันโรคขี้เกียจมันก็เป็นนะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อเหรออ้าวมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปดู5หุ้นดังประจำสัปดาห์กันเลยอันดับ5
VPO
VPO แกพูดอย่างนี้ได้ตลอดชั่วโมงเลยหรือเปล่าเนี่ย
ได้แต่จะฟังไม่รู้เรื่อง พูดธรรมดาดีกว่า
กลับมา นั่นแหละ VPO เอาคุณผู้ชม VPO น้ำมันปาล์มดูดวิญญาณเมา
โอ้โห
ดูชื่อ
ยอดเลย
แหม
แหม
มันยังไงอ่ะ
เอา VPO นี่เขาเพิ่งเปิดเทรดเข้าตลาดไปไงจากราคา IPO ที่
สัปดาห์นี้นะ
2จากราคา IPO ที่ 2.70 บาท
เป็นไงบ้าง
วิ่งปื๊ดไปเลยที่ 4.12 บาท
เปิดตลาดปุ๊บ 4.12 บาท
วันแรกนั่นแหละบวกไป 52%
เปิดปุ๊บครับคุณผู้ชมครับไม่ถึง2นาที
โอ้โหปะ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 
<laughs> อย่างกับสไลเดอร์โอ้
มันลื่นไงมันลื่นแหม
โห นะคุณผู้ชมครับลื่นเลยนะ
ลื่นลื่นเลย
หล่อลื่นเลยคุณผู้ชม
ก
แล้วยังไงต่อ่
อนที่จะมาเฉียด IPO นะ ที่ระดับ 2.70 บาท ที่ราคาจองอ่ะ
คือ IPO เนี่ยจอง 2.70 บาทลงมาต่ำที่สุดเนี่ย 2.74 บาท
เฉียดเฉียดไงเฉียดปื๊ดปื๊ดเฉียดเฉียด
เฉียดแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยแต่พอเฉียดปุ๊บนะอีกวันหนึ่งมันไปขึ้นไปนะ
เด้งขึ้นไปหน่อย
อีกวันหนึ่งก็พยายามเด้งนะแล้วตอนนี้ก็เลยอ่ะคุณผู้ชมปิดสัปดาห์ไปที่
พยายามเด้ง
2.86 บาทนะจ๊ะ
บริษัทนี้เขาทำอะไรรู้กันอยู่ว่าทำน้ำมันปาล์ม
VPO ชื่อเต็มเขาคือใครบริษัทอะไร
วิจิตรพันธุ์ปาล์มออยล์
ทำน้ำมันปาล์ม
น้ำมันปาล์มนี่แหละ
แถวไหนแถวไหน
แถวดิบๆ
<laughs> ไอ้บ้าแถวชุมพร นั่นแหละยังไง
<laughs> ก็ทำน้ำมันปาล์มนี่แหละนะ
ก็คือเขาทำน้ำมันปาล์มดิบมากว่า 25 ปีครับคุณผู้ชมครับกำลังการผลิตของเขาค่อนข้างที่จะสูงนะ180 ตันผลปาล์มทลายต่อชั่วโมง
โอ้
สูงครับคุณผู้ชมครับแต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เวลาดูธุรกิจน้ำมันปาล์มเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยผลปาล์มเนี่ยมันไม่ได้ออกมาแล้วก็ได้เต็มกำลังการผลิต
ใช่
ถึง180 ตันผลปาล์มเนี่ย
ซึ่งได้แค่ 14 ส่วน 14%
ไม่ได้หรอก
ประมาณ
นะฮะอะไร 14% เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวคุยเรื่องของไอ้นี่ก่อนเรื่องของกำลังการผลิตนิดนึงก่อนครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะได้เข้าใจว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีหน้าฤดูกาลที่แบบปาล์มเข้ามาเยอะมากเลยไงไอ้ตรงนี้เนี่ย
วัตถุดิบน่ะ ใช่ปาล์มราคาดี
ถ้าเกิดว่าคนเขารองมีผลกำลังรองรับมากเนี่ยปาล์มก็จะเข้ามาได้แต่ว่าหน้าธรรมดามันก็จะใช้กำลังการผลิตไม่มากโดยเฉลี่ยครับคุณผู้ชมครับใช้กำลังการผลิตไม่ประมาณ 50% อ่ะไม่ได้ใช้เยอะอ่ะนั่นแหละทั้งปีนะคุณผู้ชมนะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อเนื่องนอกจากเขาผลิตปาล์มแล้วเนี่ยเขายังเป็นเจ้าของไร่ด้วยเหรอ
นะ เจ้าของไร่เลย
สวนปาล์ม
นะฮะ
ถึง 14% เลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ยังมีพวกพลัง
ของวัตถุดิบรวมนะ
แล้วก็มีพวกโรงไฟฟ้า ขนาด 8.4 เมกะวัตต์
นะคุณผู้ชมนะทีนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่า เอาตัวของ VPO ไปเทียบกับ AIE ได้ไหมหรืออะไร
เออ
AIE ก็คือAI Energy ครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่า ก็ทำน้ำมันปาล์มเหมือนกัน
แต่ว่า
นั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ยเขาเทียบกันไม่ได้นะเพราะ
เขาทำครบวงจรคนนั้นน่ะ
คือ VPO ทำครบวงจรกว่านั่นเองครับมาดูนิดนึงว่าผลประกอบการเป็นไงคือ
9 เดือนที่ผ่านมานะกำไรไป158ล้านบาท
9 เดือนเป็นไง แต่ว่าเดือน9เนี่ย มันขาดทุนหน่อยนึง
อืม
คือไม่ไตรมาส 3มันขาดทุนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังกำไรอยู่
แต่เขาบอกว่าปี58เขาจะโตถึง 30% นะ
ว้าว
จากปี57เพราะว่าปี57ฐานมันต่ำเหลือเกิน
ไม่ใช่ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะดีนะหลังจากที่เข้าตลาดขึ้นมาแล้วคืนเงินกู้เอาว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> นี่เลยบล.ฟินิเซียไซรัสนะระบุเลยบทวิเคราะห์เขาบอกว่า เป้าหมายปี58อยู่ที่2.90 บาท
นะฮะ
ถ้าเทียบ PE 13 เท่านะครับ
ตอนนี้ก็ใกล้ๆแล้ว2.86 บาท 2.90 บาทมาว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับไปดูกันที่อันดับ4
AJD
AJD พระเอกโหดหักดิบเฮ้ย
โอ้
โหชื่ออีกแล้ว
พระเอกจริงๆตอนนี้แหม
พระเอก ยังไง
ตอนนี้เหมือนจะสวมบทโหดนะ หักดิบไปเพิ่มทุน PP ระบุเจาะจง13รายนี่ให้ไปที่10สตางค์
คือมันมีการประกาศออกมากลางสัปดาห์ AJD เนี่ยไอ้ที่ทำอะไรนะ
พระเอกซีดีเครื่องเล่น
DVD
set top
set top box อะไรอย่างเงี้ยนะก็ประกาศออกมาเพิ่มทุน
box
1,500 ล้านหุ้นที่ราคา10 สตางค์
10 สตางค์
โอ้โห
เจาะจงด้วยให้13คน
คุณผู้ชมราคาตลาดตอนนั้นอยู่เท่าไหร่รู้เปล่า
โอ้ 4 บาท
เฉียด4 บาท ตายตกกระจายหมดเลยครับคุณผู้ชมครับต่ำกว่าราคาถัวเฉลี่ยนะ90 วันนะถึง 97.48% ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีมี
โอ้แม่เจ้า
dilution 50% โอ้โหคุณผู้ชม
ผู้ถือหุ้นเก่านี่โอ้แม่เจ้า
เหมือนอะ ลองกันอีก คุณผู้ชม13 รายจะให้บอกว่ามีใครบ้าง
โอ้โห
ผมว่าคุณผู้ชมคงงงอ่ะก็บอกกันนิดนึงแล้วกันนะมีตระกูลสุขจรัสมีต่างประเทศด้วยนะ
อ่า
ซงยงบิน
<laughs> ไม่ส่งเครื่องบิน
เดงกุยยุน
โอ้โหชื่อนี้
นะนั่นแหละแล้วก็มีดร.ฉัตรมาพรโตการันเศรษฐ์กวลรัช
เออ เออ
กลวัชกลวัชระ
เออนั่นแหละให้ไปดูกันเอาเองนะ
งงตั้งจารู้เอาคุณผู้ชมลองไปดูเอาแล้วกันนะแต่ทั้งหมดเนี่ยก็บอกตรงๆแหละฮะว่าเข้ามาในราคา10
13 คนนะ
สตางค์เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดไม่ยอมถึงแม้ว่าทางด้านของ
อืม
AJD จะมีการแบบปลอบรายย่อย
ก็เรียก ก็เรียกมาเลยเรียกมาสัมภาษณ์
เดี๋ยว AJD ก็ปลอบรายย่อยด้วยวิธีการไหนยังไง
เรื่องวิธีการ
ให้วอลเลนฟรี
แจก warrant ฟรี
ครับคุณผู้ชมครับ
ในอัตรา 3.50 หุ้นเดิมต่อ1หุ้นใหม่
นะก็แจก warrant แล้วก็ warrant นี้เนี่ยฟรีแล้วเวลาแปลง10
อืม
สตางค์แต่มันก็ไม่คุ้มไงเพราะคนใหม่ได้เข้ามา10โอ้โหเข้ามาเลยหุ้นเข้ามาเลยไง
อื ม เออ อืม
ตอนนี้ตลท.สั่งชี้แจงขายกรณีขายหุ้นเพิ่มทุนแบบเนี้ย
มาชี้แจงหน่อย
บางทีมันก็เวอร์เกินไปนะ
อ่า
แหมราคาขึ้นไปขนาดนั้นแต่ว่าขายแค่10 ตังค์DBS Vickers มองแบบไงฮะการกระทำของพระเอกรายนี้
ดู
ใจดีดูเหมือนใจดี
ใจดี ดูสวยดี
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเหมือน
สวมบทโหทางอ้อมนะฮะ
เครียดเลยเครียดเลยเขาบอกว่าการเพิ่มทุน
เครียดเลย
PP อย่างเงี้ยมันไม่พอกับเรื่องของ dilute แล้วก็เงินที่เข้ามามันนิดเดียวสำหรับบริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่านี่ DBS เขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้ครับเขากลัวว่าจะมีการขายในตลาดด้วย
ซึ่ง ก็ไปดูแล้วกันว่าวันศุกร์นี้จะเป็นยังไง
ครับผมไปดูกันที่อันดับ3
MTLS
MTLS เมืองไทยลิสซิ่งวิ่งจะลอกแบบศรีสวัสดิ์หรือไม่ เฮ้ย
นี่ก็
เป็นลิสซิ่งเหมือนกัน
Leasing IPO ตัวใหม่มา
ครับครับ
เมืองไทย Leasing เขาเปิด IPO ให้ซื้อให้ขายอยู่ที่ 5.50 บาทให้ซื้อนะแล้วเปิดวันแรกเลย 9.50 บาทเหนือจอไป 72% ประมาณนี้
โอ้โห
แล้วก็ขึ้น
แล้วเป็นไงครับ
ปีนขึ้นไป10 บาทตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดขึ้นไป11 บาทตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
โอ้ตัวนี้จะ ตรงข้ามกับ VPO วิ่งมาลงแล้วก็ขึ้นไปทันทีเลย
วิ่งขึ้นวิ่งลงหน่อยนะ
ปิดวันแรกไป 11.90 บาท วันที่2เป็นไง
วันที่2ก็โอ้โหขึ้นไป12 บาทเหมือนกัน 80 โอ้ขึ้นงาขึ้นงา
โอ้โห แต่ท้ายที่สุดปิดสัปดาห์
หลังจากไปปีสัปดาห์ 11.70 บาท นะ
ว่ากันครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นหุ้น leasing อีกตัวนะพอวิ่งแล้วเนี่ยมันก็มีเสียงออกมาเฮ้ยมันจะไปแบบศรีสวัสดิ์หรือไม่
จะไป จะไปแบบเงินติดล้อเปล่า
ศรีสวัสดิ์คุณผู้ชมครับ SAWAD เนี่ยเขาไปตอนนี้20กว่าบาทแล้ว แต่มันมีข่าว take over อะไรก็ว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับไอ้ตัวนี้มันจะไปตามหรือเปล่าอย่างไร โธ
เออ่
จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้พอเจ้าพระคุณจ๋า เล่นหุ้นเนี่ยมันต้องดู PE ประกอบกันด้วย
ใช่ซึ่ง PE นะวันนี้นะอยู่ที่48เท่าแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าวิ่งไปตามศรีสวัสดิ์อะ
แม่เจ้า โอ้โหถ้าวิ่งไปตามวิบากก็60นู่นน่ะ
ขึ้นไปดูเลย
<laughs> ไปนู่นกระจายเลย
คุณผู้ชมโอ้โหลิสซิ่งอะไรโอ้โหพุ่งขนาดนี้อ่ะว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับ
แต่ไตรมาส 4ก็มีแนวโน้มผลประกอบการที่ออกมาดีนะ
นะก็ว่ากันไป
ก็จะกด PE ให้ลดลงมาได้อีก
บอกคุณผู้ชมนิดนึงแล้วกันว่าตัวของเมืองไทยลิสซิ่งเนี่ยมันทำอะไรนะ
เขารับทะเบียนไงรับ
ทำลิสซิ่งสินเชื่อไมโครไฟแนนซ์
สินเชื่อทะเบียน
เอาทะเบียนรถมาแลกไป
ใช่แลกไปแต่ว่าส่วนมากเขาจะทำกับมอเตอร์ไซค์
จักรยานยนต์นั่นเองครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะก็รูปแบบต่างกับศรีสวัสดิ์นะ
จักรยานยนต์นะฮะ
สวัสดิ์เนี่ยมันจะเป็นรถยนต์ในนี่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ว่ากันไปฮะ
นะฮะ
แล้วก็บอกคุณผู้ชมนิดนึง NPL เขาก็ถือว่าต่ำนะอัตราการเติบโตของกำไรสุทธิปี
อืม
54 ถึง 56 นะครับก็ถือว่าสูงเยอะนะ 81.34% เอาว่าใช้ได้ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมเปรียบเทียบกันนิดนึงแหมจะบอกว่าไปคล้ายกับศรีสวัสดิ์
อืม อืม
คือตอนนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ใน สินเชื่อพวกทะเบียนรถแบบว่าสินเชื่อบุคคลไม่มีหลักประกันเนี่ย4รายใหญ่ๆในประเทศไทยมีคือ1
กู้ยืม เมืองไทยลิสซิ่ง
2
CFG Service
เซอร์วิส 3
ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อนี่แหละ
แล้วก็นิ่มสี่เสียงลิสซิ่งครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดว่าพิจารณาในปี
อืม
56 นะเอาของปี 56 มาเทียบแล้วกัน
อืม อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งโดยที่เป็นสาขานะคือ
โอ้ ศรีสวัสดิ์602สาขา
รองลงมา
รองลงมาด้วยกันเมืองไทยลิสซิ่งนี่แหละ415
ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าแยกเป็นพวกให้เงินกู้อ่ะ อันดับหนึ่งเป็น
นี่ ศรีสวัสดิ์ไม่ใช่
อะไร
เมืองไทยลิสซิ่งนี่แหละ 5.8 พันล้านบาทนะ
อันดับสองอ่ะ
ก็ศรีสวัสดิ์ 3.9 พันล้านบาท
ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นดูกันให้ดีแล้วกันเนาะ DBS Vickers ให้ไว้ราคาเหมาะสมที่
พื้นฐาน8บาท82สตางค์
จ้า ไปดูกันที่อันดับสอง
JAS
JAS โหมโรงตั้ง JASIF หลังหุ้นขึ้นเฮ้ย คือ JAS จำได้ป่ะว่ามันเคยมีปัญหาอะไรเมื่อก่อน
อ้าวโอ้ย ปัญหาทิปทีนะ
โดนทั้งฟ้องศาลโดนทั้งเรื่องของแบบนี่อะไรอย่างนี้
คุ้มครองทรงทรัพย์อะไรอีก
โอ้โหแต่ในที่สุด JAS ก็ประกาศเดินหน้าตั้งกองทุน Infrastructure Fund หรือว่ากองทุนโครงสร้างพื้นฐานได้แล้ว
นั่นแหละนะ
ชื่อว่า JASIF
Jazz If
JASIF JSIF
JAS Jazz If
นะก็จะขายสินทรัพย์นะฮะก็คืออะไร
กองทุน
เส้นใยแก้ว
สินทรัพย์เส้นใยแก้วประมาณ 980,000
เดี๋ยวนะ <laughs> พูดให้มันชัดเจนเส้นใยแก้วนำแสง
เส้นใยแก้วน้ำแสงอ่ะ
เดี๋ยวคนก็ที่ว่าเอาเส้นใยแก้วอะไรมาขาย
เขามาขาย
ไฟเบอร์ออปติกนั่นแหละ
นั่นแหละ 980,000 คอกิโลเมตร
ครับ
ไม่ใช่หูกิโลเมตรนะ
ครับ
มันเป็นหน่วยของเขา
นะก็ราคาประเมินอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่นะ
69,500 ถึง 71,235 ล้าน
แล้วถ้าจะตั้งกองทุนขนาดกองทุนจะเป็นเท่าไหร่ยังไง
กองทุนก็ประมาณ 55,000 ล้านถึง
750 ล้าน
57,000 ประมาณนั้น
นะครับเขาก็บอกว่ามีการประเมินกันนะว่าเอ้ยจะได้ยิวเนี่ย ประมาณปีแรกเนี่ย 8.6 ถึง 9% ว่ากันไปนะฮะแต่ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยแจ๊สมันมีปัญหากับ
โอ้แม่
TTNT ซึ่ง TTNT เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยสินทรัพย์ของเขานะเขาจะเอาคืนมาแล้วก็ฟ้องศาลตอนนั้นก็ขอให้คุ้มครองแต่ไปมาก็ยกเลิกการคุ้มครองแต่
เอ๊ยยังไง
อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับมันก็อยากจะรู้ว่าอ้าวแล้วแบบนี้ ทางด้านของ TTNT จะมาทวงคืนหรือเปล่าคุณพิษว่าไงคุณพิษโพธารามิกอ่ะ
คุณพีก็บอกว่ายืนยันว่าไม่มีปัญหาเพราะแจ๊สไม่ได้รับผิดชอบเอง
เดี๋ยวไม่มีปัญหาว่าแจ๊สจะรับผิดชอบเอง
อ๋อ
<laughs> บ้าเหรอแจ๊สไม่รับผิดชอบจะว่าดินะฮะแล้วส่วน TTNT ไม่ขอคุ้มครองสินทรัพย์อ่ะเขาว่าไง
คุณพิเชษบอกว่าไม่รู้ต้องไปถามทีเขาบอกไม่รู้ต้องไปถามTNT
คุณวิเชษฐ์เลยคุณพิษ
เอง
อ้าวเหรออยู่ดีๆขอแบบไม่คุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แปลกๆครับคุณผู้ชมครับแหม
นะ ดาวเสาร์นะ
ดูเหมือนว่าดาวเสาร์ของเขาจะย้ายออกไป
ดาวอะไรเข้ามาแทน
คือกลางปีเนี่ยมันตีกันมั่วไปหมดดาวเสาร์ดาวศุกร์ดาวอะไรก็ไม่รู้ตีกันมั่วไปหมดเจอเรื่องของการอะไรนะ หนี้เจอเรื่องของซื้อหุ้นคืนครับคุณผู้ชมครับเอ้ยไม่มันเกิดมาในช่วงของการจะซื้อหุ้นคืน
เออ อ่า นะ
<laughs> ซึ่งการซื้อหุ้นคืนเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณพิษก็ได้ซื้อไปแล้วช่วงที่มันร่วงลงมา
ซื้อไปแล้ว เออ
คือแจ๊สเนี่ยออกมาติแบบซื้อหุ้นคืนก็คือเอาเงินบริษัทเนี่ยมาซื้อหุ้นแล้วก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ก็ได้ยินข่าวแว่วบอกจะซื้ออีก
เขาบอกเขายังซื้อไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณพิษก็บอกว่าไม่มีนโยบายออกมาขายในตลาดนะเวลาไอ้หุ้นที่ซื้อไปแล้วเนี่ย
เออ เออไม่ขายไม่ขาย ไม่ขายในตลาดนะ
ไม่ขายในตลาด
แล้วนอกตลาดอ่ะ
ไม่ขายเขาจะเอาไปลดทุนแหมจริงๆเลย
อ๋อนะ เออ
นะฮะก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องของแจ๊สครับคุณผู้ชมครับแหมพระเสาหายไวเนอะ
อืม
<laughs> ยังไม่ทันข้ามปีเลย
อ่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ประกาศข่าวดีตั้งแจ๊สอิฟไปแล้วเนี่ยก็ราคาหุ้นก็ร่วงมาหน่อยอยู่ที่
อ่ะ
7.90 บาท
อ้าว
คือก่อนหน้านั้นมีการไล่ไปแล้วบอกให้ราคาเหมาะสมเท่าไหร่ยังไงฮะ
บรอทินิตี้ให้ราคาประเมินอยู่ที่9บาท11
เอาว่ากันไป
อืม
ไปดูกันที่อันดับหนึ่ง
โอเปก
โอเปกครับกดน้ำมันวูบฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี stock loss ครับคุณผู้ชมครับมันหลอนหุ้นน้ำมันอีกครั้งหนึ่งเฮ้ย
โอ้โห
คือหลังจากที่ โอเปกนี่ชื่อเต็มชื่ออะไร
โอเปกโอเปกชาจอย
องค์การประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน คือก็เป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันนะส่วนใหญ่อยู่ตะวันออกกลางครับคุณผู้ชมครับก็
อ่า อืมเขาก็คงเพดานเท่าเดิม
ทำไม
ที่30 ล้านบาร์เรลต่อวัน
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคุณผู้ชมนะทั้งที่จริงๆแล้วราคาน้ำมันเนี่ยมันก็ร่วงมาต่อเนื่อง
ของการผลิต อ่า มันก็ร่วง
คือคนก็บอกว่าเอ๊ะแหมโอเปกถ้าเกิดว่าบอกว่าลดกำลังการผลิตนะอาจจะช่วยพยุงราคาน้ำมันได้แต่บังเอิญว่าไม่ครับคงกำลังการผลิตครับคุณผู้ชมครับ
อืม โอ้แม่เจ้า
แถมบอกยอมรับได้ด้วยกับราคาน้ำมันที่ร่วงลงมา
โอ้โห
<laughs> นี่กลุ่มประเทศโอเปกเขาพูดอย่างนี้เศรษฐีพูดกันครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อ เออคนรวยเขาพูดกันนะ
แต่อันนี้มันสร้างความช้ำใจให้กับ2ประเทศ หรือประเทศภายรอบนอกอย่างเช่นรัสเซียอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
หรือเวเนซุเอลาอย่างเงี้ยคือเขาพึ่งน้ำมันแล้วเขาก็พยายามที่จะบอกให้โอเปกลดกำลังการผลิตน้ำมันเพราะตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า
อ่า รายได้ส่วนใหญ่อ่ะ อืม
supply มันเกินหลังจากที่สหรัฐเนี่ยเขามีพวก
อืม
shale gas ก็คือหินน้ำมันอ่ะ เขาเอามาผลิตได้ไง
อืม
ทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ความต้องการมันก็น้อยลงแต่ supply ก็ยังออกมาเยอะอยู่แถมเศรษฐกิจก็ไม่ดีความต้องการก็ยังไม่มีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้ราคาน้ำมันมันร่วงลง้
นี่ไง โอ นี่ไง
ต่ำที่สุดในรอบ
โอ้
4 ปีเลยคุณผู้ชม
นั่นไง บริษัทน้ำมันต่างๆก็ซีเรียสกันดิสต็อกน้ำมันจะขาดทุนหรือเปล่า
หุ้นพลังงานร่วงเลยแหละก็สต็อกน้ำมันจะขาดทุนหรือเปล่าอันนี้คือประเด็นฮะเอามาดูนิดนึงบล.กรุงศรีก็มองปตท.สผ.นะฮะถือว่าทำน้ำมันแหละคุณผู้ชม
โอ้โห เออ อืม อ่า อืม
ก็บอกว่า
ปรับสมมติฐานราคาน้ำมันดิบปี58เนี่ยเหลือ90บาร์เรล
นะอันนี้คือราคาเฉลี่ยแต่วันนี้ปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันดิบนี่อยู่แค่60-70แล้ว
โอ้โหแม่เจ้า 70กว่า 72
นะคุณผู้ชมนะแต่ก็เขาบอกว่ามันก็น่าสนใจเรื่องของที่บริษัทจะซื้อกิจการแต่ว่าราคาน้ำมันมันไม่ดีไง
อ่าใช่
นะฮะก็เอาว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับก็ให้คำแนะนำนะฮะว่า ถือแล้วกันให้มูลค่าเหมาะสม170 บาท
จากซื้อเป็นถือ
อีกตัวหนึ่งที่หลายคนบอกว่าอาจได้รับผลกระทบชัดๆท็อปไทยออยล์
โอ้โห ท็อปนึกว่าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
โรงกลั่น คือโรงกลั่นเนี่ยมันจะต้องสต็อกน้ำมันไง
ใช่นี่แหละตัวโดนเลย
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีขาดทุนจากสต็อกน้ำมันในไตรมาส
สต็อกน้ำมัน
4แน่นอนแหละเขาว่ากันไป
อืม
นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะนี่ก็คือภาพรวมนะฮะที่บอกออกมาครับคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วแหม จริงๆเลย นี่ตกลงว่าก่อนที่จะกลับไปนี่มองทีมชาติไทยเป็นไงบ้าง
โอ้โหสบาย
อ๋อหมายถึงฉลุยชนะเป็นแชมป์สบาย
ถือกินขนมสบายเลยนั่งดูอยู่บ้านนะไม่ไปหรอกสนาม
แหมจริงๆเลย
วันเสาร์นี้เห็นบอกว่ารถติด
ทำไมอ่ะ
คนมาที่นู้นที่นี่ที่นั่นโอ้โหใครออกจากบ้านในกรุงเทพแล้วร้อง
ทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ
โอ้มีทั้ง
งานแต่ง
ประชุมงานแต่งประชุมประเชิมโอ้โห
โอ้โหเต็มเลย นะคุณผู้ชมนะว่าไปตกลงว่าจะไม่ออกจากบ้าน
ไม่ออกเดี๋ยวจะขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
ครับ ครับถ้าเราทวนคำถามผมถามว่าทีมชาติฟุตบอลเราเป็นยังไงนะฮะคำถามคำตอบก็ออกมาตามที่คุณผู้ชมเห็นแล้วครับ ในเหนื่อยใจสวัสดีครับ
ไปไหนดี